ระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง ลาวพัฒนาของแม่นลิน งวดประจำวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองห้าหกหก แนวทางลาวพัฒนาของแม่นลินคืนนี้วิ่งรูด สอง กับ แปด ฟัน สอง แปด สามตัว แปด สอง เก้า เจาะ สอง สาม สอง สี่ สอง ห้า แปด หก แปด ห้า และ แปด เจ็ด ชุดสามตัว สี่ แปด เก้า ชอบเลขตัวไหน อย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย แม่นลินบารมีมหาเฮง
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ